สวัสดีค่ะ ออยค่ะ ที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้ว Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ออยมีเจ้า Civic เอฟ ซี คันสวยมาแนะนำอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ตัวท็อปสุดนะคะ รถปี สองพันสิบหก เลยค่ะสำหรับราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเลยค่ะลูกค้า ตอนนี้ทางโชว์รูมเรานะคะ มีเรทดอกเบี้ยแคมเปญพิเศษนะคะ เป็นดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นดอกเบี้ยพิเศษในพิเศษอีกทีนึงนะคะ ลูกค้าพิเศษอย่างที่ไม่เคยพิเศษมาก่อน เดี๋ยวออยพาชมรถรอบๆคันกันเลยนะคะ ว่าเจ้า Civic เอฟ ซี คันสวยคันนี้มีความสวยและก็โดดเด่นยังไงค่ะ เดี๋ยวเรามาชมรถกันเลยค่ะค่ะ ลูกค้าได้ชมรถรอบๆคันกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้า Civic เอฟ ซี คันนี้ออยคิดว่าสวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถใช้งาน แล้วก็อยากใช้งบประมาณในการออกรถน้อยๆนะคะออยแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าราคาก็อยู่ที่ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยด้วยนะคะคันนี้แล้วก็พร้อมรับดอกเบี้ยพิเศษเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ประวัติเดิมนะคะ เจ้าของรถรถคันท่านเดิมนะคะ ดูแลรถมาค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้าประวัติเข้าศูนย์ต่อเนื่องเลยค่ะ ไม่เคยขาดเช็คระยะนะคะ ยังไงสนใจเข้ามาชมรถนะคะ หรือว่าถ้าไม่สะดวกนะคะ ขอวิดีโอจากเซลล์ได้เลยนะคะ ลูกค้า ยังไงวันนี้ออยขอรีวิวรถ Civic เอฟ ซี คันสวยคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะนำรถสวยๆมานำเสนออีกค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ